พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง ถามว่า ซุมื้อนี้หม่องปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ มีแต่หม่องหรูๆ เนาะ มีห้องแอร์เย็นฉ่ำ สบายสบาย ห้องน้ำก็แบบหรูๆ มันสิเข้าถึงธรรมะได้หม่องใด ให้ข้อยถามกันนะ มันสิไปอิหยังก็ ปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นว่าซั่นติ มันสิหลุดพ้นหม่องไสจ๊ะ เอาไสมาหลุดพ้น เบิ่งห้องแต่ละหม่องในสมัยซุมื้อนี่ คันบ่ติดแอร์ก็ว่าแม่นนั่น ห้องพิธีการพิธีงาน ต้องมีห้องแอร์ฉ่ำๆ ห้องน้ำแบบหรูหราสะอาดสะอ้าน ห้องว่าแม่นห้องประชุม ว่าแม่นห้องพิธี ทำ ห้องประชุมสัมมนา หม่องใดที่มันเป็นธรรมะ ให้ข้อยถามแหน่ ห้องปฏิบัติธรรม หม่องปฏิบัติธรรมที่เห็นกันอยู่ซุมื้อเนี่ย ต้องติดแอร์รอบทิศรอบทางพุ้น ต้องหม่องสถานที่ต้องมี ขี่รถหรูๆ ไป ความใส่ชุดขาวนั่นนะ เฮ็ดคือหม่องใดมันสิปฏิบัติธรรมหม่องใดคะ หม่องใดมันสิบรรลุ หม่องใดมันสิหลุดพ้น มันก็สิเข้าถึงธรรมะ ธรรมะของหมู่เจ้าล่ะ ธรรมชาติของตัวกูเองนั่นล่ะ มันสิได้อยู่แต่หม่องหั้นล่ะ ธรรมชาติของเจ้าของอะ ยึดติดหม่องสบาย แล้วไสล่ะธรรมะที่หมู่เจ้าแสวงหา ให้ข้อยถามกัน ต้องมีแอร์พุ้นบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนธรรมะให้สอนหาหม่องสบายซั่นบ่ บ่จักแล้ว ข้อยบ่เคยได้ยินเนาะ สถานที่ปฏิบัติธรรมทุกมื้อนี้ต้องหรูหราโอ่โถงซะบ่ เพิ่นสิว่าจั่งซั้นซะบ่ โอ้ย ข้อยงึดหลาย จักละเด้อ ตามที่ข้อยเคยฟังมาเห็นมา ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนแต่กี้ก็สาเสียพรไปเท่านั้นตั๊ว หม่องใดที่เงียบสงบ หม่องใดปลีกวิเวกไปซั่น นั่นเขาเอิ้นหม่องปฏิบัติธรรม อันนี้จักเป็นอิหยัง ติดแอร์รอบทิศรอบทางอยู่ อยู่ไสล่ะหม่องมันสิเข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมะที่หมู่เจ้าเข้าใจอะ หรือว่าเป็นห้องกิจกรรม ทำกิจกรรมร่วมกันซะบ่ ไสหม่องธรรมะ นี่ล่ะหม่องข้อยสงสัยว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมทุกมื้อนี้มันติดหรูซะบ่ แล้วหม่องใดล่ะมันสิเข้าถึงธรรมะ แล้วข้อยถามเจ้าแหน่ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นข้อยคิดอยู่ผู้เดียวหรือจั่งใด เนาะ อันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ถามเบิ่งซื่อๆ ดอก บ๊ายบาย